วันนี้บอลเยอะวิเคราะห์ยังไงให้ได้เงิน นี่เลยโปรแกรมช่วยวิเคราะห์บอลวิเคราะห์จากสถิติจริงๆ วิเคราะห์ได้ทุกคู่ไม่ล็อกผลแม่นยำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ การใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะ เพียงไปดูสถิติ ห้า นัดหลังสุดแค่นั้น แล้วก็เอามากรอก แล้วก็กรอกอันดับกรอกคะแนนกรอกทีมต่อรองกรอกราคากรอกราคาสูงต่ำแล้วก็กดวิเคราะห์เพียงเท่านี้เราก็จะได้ผลการคำนวณออกมา ซึ่งแม่นยำถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครบจบในที่เดียวนะครับ มีทั้งสูตรทีเด็ดประจำวัน แล้วก็ยังมีแอปสำหรับมือถือ Android อีกนะ ใครที่สนใจโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็ลองเลย ทัก Facebook มาที่สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับ สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอล หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ ทักเข้ามาเลย ลองได้
ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับผมได้อย่างเป็นประจำนะครับ กับรายการบอลทบบอลทวีนะครับ by เซียนตุ่นหรือว่า by น้องตุ่นนั่นเองนะ ก็จะเป็นรายการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันนะครับ ว่ามีคู่ไหนเนี่ยที่น่าสนใจแล้วก็น่าลงทุนกันบ้างนะ เราก็จะเป็นการลงทุนกันแค่ วันละหนึ่งคู่เท่านั้นนะครับผมหรือว่าบอลทบไม้นั่นเองนะ คือลงทุนเนี่ยมีอยู่สามทีมใช่ไหมมันมาคู่ใดคู่หนึ่งนี่ก็วินแล้วก็ ตีตั๋วเข้านอนกันได้แล้วนะครับ นี่ก็ตั้งแต่ทำคลิปมานะก็ต้องบอกว่าขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เข้ามาพูดคุยกับน้องตุ่นนะ ถือว่าเป็นกันเองมากเลยนะครับ คนไหนที่เข้ามาพูดคุยนะ แล้วก็ขอบคุณมากด้วยที่เข้ามาดูรับชมนะครับ ผมเผื่อว่าจะเป็นแนวทางของเพื่อนๆได้นะ แล้วก็คนไหนนะครับ ผมสนใจจะเป็นฟุตบอลสดนะครับ ผมเรียกได้ว่าโบ๊ะบ้ากันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะก็จะเป็นกลุ่มฟุตบอลของพี่ป๊อปแล้วก็พี่ปาล์มนะครับผมคนไหนที่เป็นแฟนคลับพี่ป๊อปพี่ปาล์มนี่ก็สามารถคลิกมาถามตามรายละเอียดของ ไลน์ แอดได้เลยนะครับ ขึ้นไว้ที่หน้าจอแล้วนะ คนไหนที่เป็นสาวกฟุตบอลนะครับ ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลย แล้วก็สามารถคลิกเข้ามาพูดคุยกับน้องจุนน้องตุ่นได้เช่นเดียวกันนะครับผมนะใน ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะ มีอะไรก็มาพูดคุยกันได้นะสำหรับเรื่องของฟุตบอล มาดูกันนะครับผมประจำวันนี้เนี่ยว่ามีคู่ไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะ หมายแรกนี่ก็เป็นฟุตบอลออสเตรียครับนะครับผมทำการแข่งขันกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะ เป็นการพบกันระหว่างสโมสรที่มีชื่อว่า ไวส์ นะ เพราะว่ามีซอโซ่กลันนะครับผมก็จะเป็น ไวส์ เจอกับ เอส เค ออสเตรีย เคเรนเจนฟานนะครับผมคู่นี้นี่ก็มาดูฟอร์มกันหน่อยนะครับผมหกนัดล่าสุดนะครับผมของไวส์นี่ก็มี ชนะห้าแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับส่วนทีมเยือนเนี่ย มีเป็นเสมอสาม แล้วก็ชนะสองแพ้หนึ่งนะครับผมเจ้าบ้านเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีกว่านะไว้เนี่ยนะครับผมไม่แพ้กันเล่นในบ้านเนี่ยหกนัดติดแล้วนะแล้วก็ชนะติดด้วยนะห้านัดในบ้านนะครับเรียกได้ว่าผลงานในบ้านของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างแจ่มแมวแจวเรือเลยนะครับส่วนทีมเยือนเนี่ย ผมไปดู head to head ที่มาเจอกับไว้นะครับก็ ถือว่าค่อนข้างขี่อยู่นะไว้เนี่ยแทบจะเอาชนะไม่ได้เลยนะครับผมชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะวันนี้นี่ก็แฮนดิแคปของเมืองนอกนี่ก็เปิดมาเป็นไว้เป็นรองนะครับแต่ว่าฟอร์มแบบนี้นะผมมองไปที่เจ้าบ้านนะครับ ทีมเยือนเนี่ยเปิดแฮนดิแคปมาเนี่ยค่อนข้างแพงด้วยนะต้องบอกอย่างนี้นะครับสำหรับเคเลนเจนฟานนะเปิดมาเนี่ยต้องชนะห่างถึงสองสกอร์เลยนะแล้วก็ไว้ฟอร์มในบ้านแบบนี้นะครับก็เลยขอมองไปที่ไว้นะครับวันนี้เนี่ยจะเปิดบ้านมีแต้มจากออสเตรียเคเลนเจนฟานไปได้นะครับนี่ก็เป็นทัศนะคู่แรกนะ ส่วนคู่ที่สองนะครับไม้ที่สองเนี่ยก็จะเป็นฟุตบอลยุวชนนานาชาตินะ ยู สิบเก้า ฟุตบอลหญิงนะครับทำการแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของบ้านเราเป็นการพบกันระหว่างยู โรมาเนีย ยู สิบเก้า นะเจอกับอิสราเอลนะครับคู่นี้เนี่ยหมายที่สองใครอยากได้นะก็ทักกันเข้ามาขอได้นะครับผมก็จะขอปิดเป็น วี ไอ พี เอาไว้นะสำหรับไม้ที่สองนี้ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับผมของน้องตุ่นวันนี้เนี่ยก็จะเป็นฟุตบอลถ้วยของอังกฤษนะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเป็นการพบกันระหว่างทหารเสือพระราชินีนะครับ Queen's Park Rangers เปิดบ้านพบกับแมวดำซันเดอร์แลนด์นะแหม ซันเดอร์แลนด์นี่ก็อาจจะเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคนนะแฟนบอลบ้านเรานะครับผมก็ถือว่าเป็นคู่ปรับแดนใต้ กับ นิวคาสเซิลนะตอนนี้นี่นิวคาสเซิลนี่เขาไปไกลแล้วนะได้เจ้าของสโมสรใหม่นะส่วนซันเดอร์แลนด์นี่ก็ยังวนเวียนอยู่ในดิวิชั่นหนึ่งอยู่นะครับ ก็มาดูกันนะครับผมฟอร์มของ Queen's Park Rangers เนี่ยนะล่าสุดก็แพ้ให้กับปีเตอร์โบโรไปนะ ก็มีฟอร์มเนี่ยเป็นแพ้สามแล้วก็ชนะสามนะครับส่วนทีมเยือนซันเดอร์แลนด์เนี่ยค่อนข้างทำผลงานได้ดีเลยนะแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสี่นะครับผมนัดล่าสุดก็แพ้เช่นเดียวกันนะครับมาดูเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยคู่นี้กันหน่อยนะ คิว พี อาร์ นะครับผมชนะ ติดต่อกันในบ้านเนี่ยสี่นัดติดแล้วนะ แล้วก็ซันเดอร์แลนด์เนี่ยก็ไม่น้อยหน้าเลยนะ เล่นเป็นทีมเยือนนี่ก็ชนะสามนัดติดเช่นเดียวกันนะครับผมถือว่าเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างสูสีนะแล้วก็เป็นบอลถ้วยนัดเดียวด้วยนะครับผมคู่นี้เนี่ยใครหลายคนนะครับผมมองไปที่เจ้าบ้าน Queen's Park Rangers นะแต่ผมมีอะไรลึกๆแล้วนะครับผมคู่นี้เนี่ยผมมองไปที่ Sunderland นะทีมเยือนวันนี้เนี่ยพวกเขานะจะไม่แพ้ในเวลากับ Queen's Park Rangers นะครับก็เลยขอมองไปที่ Sunderland นะครับคู่นี้ นี่ก็เป็นทัศนะประจำวันนี้ของน้องตุ่นนะครับคู่แรกก็จะเป็นไว้นะครับผมแล้วก็เป็นซันเดอร์แลนด์นะในไม้สุดท้าย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะก็คนไหนนะครับเป็นสนใจนะครับผมอยากจะได้ไม้ที่สองนะซึ่งก็เป็นโรมาเนียพบกับอิสราเอลนะครับก็สามารถคลิกมาตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้ นะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับของน้องตุ่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
บอลทวีจัดเต็มทุกลีก คัดสรรมาให้ครบ กดเดี่ยวกดสเต็ป จัดเต็มทุกทัศนะ พร้อมกลุ่ม วี ไอ พี กินเต็มทุกบิล ราคาดีน้ำไม่มีล้น วิเคราะห์ให้ทุกวัน แล้วเจอกันครับ